ลองนึกภาพตามนะคะ นักลงทุนที่ดังที่สุดในโลก คนที่มีกฎเหล็กประจำใจมาตลอดชีวิตเลยว่า จะไม่ลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ ซึ่งสำหรับเขาแล้วเนี่ยมันก็คือหุ้นเทคโนโลยีมาตลอด แต่แล้วจู่ๆในช่วงที่ใกล้จะวางมือเต็มที เขากลับทำลายกฎข้อนั้นของตัวเองด้วยการทุ่มเงินกว่า 4,000 ล้านเหรียญเข้าซื้อหุ้น Google นี่คือสิ่งที่ Warren Buffett เพิ่งทำลงไปค่ะ แล้ววันนี้เราต้องมาเจาะลึกกันให้ได้ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ในช่วงสุดท้ายแบบนี้
โอ้โห มันเป็นการเคลื่อนไหวที่สะเทือนวงการจริง ๆ ครับ เพราะนี่มันไม่ใช่แค่การซื้อหุ้นธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนกับการเขียนบทสุดท้ายในตำนานของเขาเลย พร้อมกับส่งสัญญาณที่ดังมาก ๆ ไปถึงตลาดว่า อนาคตของการลงทุนในทศวรรษหน้าเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ มันคือการยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ ขนาดปรมาจารย์ด้านการลงทุนแบบดั้งเดิมก็ยังต้องปรับตัวตามเลยครับ
งั้นเรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ เริ่มจากข้อเท็จจริงก่อนเลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
ครับก็คือบริษัทของ Berkshire Hathaway บริษัทของ Buffett เนี่ยได้ยื่นเอกสารเปิดเผยว่าเข้าถือหุ้นใน Alphabet
ก็คือบริษัทแม่ของ Google
ใช่ครับ ซึ่งมูลค่าตอนแรกก็ประมาณ 4.3 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห ทำให้ Alphabet กลายเป็นหุ้นที่ถือเยอะเป็นอันดับ 10 ในพอร์ตทันทีเลย
ใช่ครับ แล้วตัวเลขนั้นมันก็วิ่งขึ้นไปเกือบจะ 5,000 ล้านดอลลาร์ในเวลาไม่นานด้วยซ้ำแสดงว่าเขาซื้อในจังหวะที่ดีมาก
แต่จุดที่ผมว่าน่าสนใจกว่าตัวเลขนะ คือเบื้องหลังของเงินก้อนนี้ มันไม่ได้มาจากเงินสดที่นอนนิ่ง ๆ ในบัญชีนะครับ แต่มันมาจากการปรับทัพครั้งใหญ่ในพอร์ตเลย
ปรับทัพหมายความว่ายังไงคะ
คือมีการลดสัดส่วนการถือหุ้นใน Apple ลงไปถึง 15%
Apple เนี่ยนะครับ
ครับ แล้วก็ลดการถือหุ้นใน Bank of America ด้วย มันคือการตัดสินใจแบบชัด ๆ เลยว่า เอาเงินออกจากตรงนี้ไปใส่ตรงนั้น ซึ่งมันบอกเราว่าเขาไม่ได้แค่ชอบ Google แต่เขาชอบ Google มากกว่าหุ้นบางตัวที่เคยเป็นลูกรักของเขา เดี๋ยวนะคะ ขาย Apple เพื่อมาซื้อ Google เหรอคะ ทั้งๆที่ Apple คือการลงทุนในหุ้นเทคที่ประสบความสำเร็จที่สุดของเขาเลยใช่ไหมคะ นี่มันเป็นการส่งสัญญาณที่แรงมากเลยนะ
แรงมากครับ มันเหมือนการบอกว่า ถึงแม้ Apple จะยังเป็นหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในพอร์ตนะ แต่ในแง่ของโอกาสการเติบโตจากนี้ไปเนี่ยเขาอาจจะมองว่า Alphabet มีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นกว่า
อ๋อ
การลดสัดส่วนใน Apple อาจจะเป็นการทำกำไรบางส่วนออกมาหลังจากหุ้นขึ้นมาเยอะแล้ว แต่การเอาเงินก้อนนั้นมาใส่ใน Alphabet ทันที คือการเดิมพันครั้งใหม่ที่ชัดเจนมากๆครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้มันสวนทางกับตัวตนของบัฟเฟตที่เราเคยรู้จักมาตลอดเลยนะคะ เขาจะพูดเสมอเรื่อง Circle of Competence หรือว่าลงทุนในขอบเขตที่ตัวเองเข้าใจเท่านั้น ซึ่งธุรกิจเทคโนโลยีมันซับซ้อนเกินไปสำหรับเขา
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากครับ แล้วถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนะฮะ เขามีแผลเป็นเรื่องนี้มาก่อนด้วย บทเรียนราคาแพงที่สุดของเขาก็คือการลงทุนใน IBM เมื่อปี 2011
อ๋อ ใช่ใช่จำได้ค่ะ
ตอนนั้นเขามองว่า IBM เป็นเหมือนยักษ์ใหญ่ที่มั่นคง ไม่มีทางล้ม แต่เขามองข้ามการมาของยุค Cloud Computing ไป สุดท้าย IBM ปรับตัวไม่ทัน แล้วเขาก็ต้องยอมขายทิ้งทั้งหมดในปี 2018
ขายแบบขาดทุนด้วย
ใช่ครับ ผมว่าบทเรียนครั้งนั้นมันฝังใจเขามาก มันตอกย้ำความเชื่อของเขาเลยว่า อย่าไปยุ่งกับเทคโนโลยีถ้าไม่เข้าใจมันจริง
แล้วอะไรเปลี่ยนไปล่ะคะ ทำไมครั้งนี้ถึงกล้ากลับเข้ามาอีก แถมยังเป็น Google ที่ก็ดูซับซ้อนไม่แพ้กันเลย
ๆ เพราะเขาเคยพลาดโอกาสครั้งใหญ่กับ Google มาแล้วไงครับ นี่คือเรื่องที่เขาเจ็บใจที่สุด และเขาเคยยอมรับเองเลยนะฮะว่า we blew it
เราพลาดอย่างแรง
ใช่ครับ เขาเล่าว่าบริษัทประกันไกโก้ในเครือของเขาเองเนี่ย เป็นลูกค้ารายแรก ๆ ของ Google Ads เลย
ตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ตั้งแต่ยุคบุกเบิก เขาเห็นกับตาเลยว่าไกโกต้องจ่ายเงินให้ Google คลิกละ 10 ดอลลาร์ แล้วมันได้ผลดีมาก เขารู้ว่านี่คือเครื่องจักรผลิตเงินสดที่มหัศจรรย์ แต่ด้วยความที่มันเป็นบริษัทเทคโนโลยี เขาก็เลยไม่กล้าลงทุนในตอนนั้น ซึ่งถ้าเขากล้า
ป่านนี้พอร์ตของ Berkshire คงจะใหญ่กว่านี้อีกเยอะเลย
อาจจะหลายเท่าตัวเลยครับ
เหมือนกับว่าความเสียดายในอดีตมันทำให้เขาต้องกลับมาทบทวนหลักการของตัวเองใหม่อีกครั้ง
ถูกต้องครับ และผมคิดว่าวิธีที่เขาทบทวนก็น่าสนใจมาก ตอนที่เขาตัดสินใจซื้อ Apple เขาไม่ได้ให้เหตุผลว่ามันเป็นบริษัทเทคโนโลยีสุดล้ำนะ แต่เขาบอกว่าเขาเห็นมันเป็นบริษัทสินค้าอุปโภคบริโภค
อ๋อ
ที่มีพลังของแบรนด์แข็งแกร่งที่สุดในโลก คนติด iPhone เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเข้าใจ ผมเชื่อว่าเขากำลังใช้ตรรกะเดียวกันกับ Google ในวันนี้ครับ
หมายความว่าเขามองว่า Google Search YouTube หรือ Google Maps ไม่ใช่แค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่เป็นอย่างอื่นไปแล้ว
ใช่ครับ เขาน่าจะมองว่าบริการเหล่านี้มันกลายเป็นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานของยุคดิจิตอลไปแล้ว ลองนึกดูสิครับ วันไหนไม่มี Google Maps เราอาจจะหลงทาง
จริงค่ะ
วันไหนไม่มี Google Search เราอาจจะทำงานไม่ได้ วันไหนไม่มี YouTube เราก็อาจจะไม่มีอะไรดู
มันแทบจะกลายเป็นปัจจัยที่ 5 ไปแล้วจริง ๆ
ใช่เลยครับ ซึ่งสิ่งนี้ในภาษาของบัฟเฟตต์คือ economic moat หรือคูเมืองทางเศรษฐกิจที่กว้างและลึกที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ ยากที่ใครจะมาโจมตีได้ง่าย ๆ
เห็นด้วยกับมุมมองเรื่องสาธารณูปโภคนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีความเสี่ยงของเทคโนโลยีอยู่ไม่ใช่หรอคะ อย่างการมาของ AI รูปแบบใหม่ อาจจะเข้ามาแย่งชิงการค้นหาไปจาก Search ได้ มันไม่เหมือนธุรกิจไฟฟ้าหรือประปาที่ไม่มีอะไรมาแทนได้ง่าย ๆ หรือว่านี่เขากำลังจะเสี่ยงซ้ำรอยกับ IBM ที่เคยประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไปหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และผมว่านี่แหละคือจุดที่บัฟเฟตต์และทีมของเขาน่าจะคิดหนักที่สุด แต่คำตอบอาจจะอยู่ที่ข้อมูลและระบบนิเวศครับ
ข้อมูล
ครับ คู่แข่งอาจจะสร้าง AI ที่ฉลาดกว่าได้ แต่การจะสร้างฐานข้อมูลขนาดมหาศาลที่ Google มีจากการทำดัชนีเว็บทั้งโลกมา 20 กว่าปี
โอ้โห
หรือข้อมูลพฤติกรรมผู้ใช้จาก YouTube Android Maps มันแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้ว นี่คือคูเมืองที่แท้จริงที่ต่างจากยุคของ IBM การลงทุนครั้งนี้จึงเป็นการเดิมพันว่า ถึงแม้ AI จะเปลี่ยนหน้าตาของการเข้าถึงข้อมูลไป แต่ผู้ที่คุมข้อมูลและโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดก็ยังคงเป็นผู้ชนะอยู่ดี
พอพูดถึงทีมของเขาก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจ คือมีการวิเคราะห์กันเยอะมากว่า การตัดสินใจครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ของบัฟเฟตต์คนเดียว แต่เป็นผลงานของผู้จัดการการลงทุนมือขวาของเขาที่เป็นคนผลักดันดีลนี้
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ คล้ายกับตอนที่ Berkshire เข้าซื้อหุ้น Amazon ครั้งแรกในปี 2019
อ๋อ ตอนนั้นก็เหมือนกัน
ใช่ครับ ก็เป็นหนึ่งในสองคนนี้ที่เป็นคนเริ่มต้น แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ บัฟเฟตในวัย 95 ปี อนุมัติดีลนี้ และอนุมัติในช่วงเวลาที่สำคัญมาก คือช่วงก่อนที่เขาจะก้าวลงจากตำแหน่ง CEO ในสิ้นปี 2025
เพื่อส่งไม้ต่อให้กับเกรก เอเบล
ใช่เลยครับ
มันเลยกลายเป็นเหมือนการประกาศทิศทางใหม่ของบริษัทในยุคต่อไป
แน่นอนครับ มันคือการส่งสารที่ชัดเจนว่า Berkshire ยุคใหม่ จะเปิดกว้างกับธุรกิจเทคโนโลยีมากขึ้น บัฟเฟตต์กำลังใช้บารมีของตัวเอง ปูทางให้ความชอบธรรมกับผู้สืบทอดตำแหน่ง
ให้พวกเขามีอิสระในการลงทุนในโลกที่เปลี่ยนไป โดยไม่ต้องยึดติดกับกรอบเดิมๆของเขาอีก
และแน่นอนปรากฏการณ์ Buffett Effect ก็ทำงานทันที พอข่าวนี้ออกมาหุ้น Alphabet ก็พุ่งขึ้น 1.7%ในวันเดียวเลย
โห แสดงว่าตลาดเชื่อมั่นในการตัดสินใจนี้มาก
มากครับ
แล้วแรงกระเพื่อมมันส่งไปถึงใครอีกบ้างคะ ในมุมของคู่แข่งอย่าง Microsoft Amazon หรือแม้กระทั่ง Meta พวกเขารู้สึกยังไงกับการเคลื่อนไหวครั้งนี้
สำหรับคู่แข่งนี่เป็นแรงกดดันทางอ้อมที่น่าจับตามากครับ อย่าง Meta ที่แข่งกับ Google ในตลาดโฆษณาดิจิทัลโดยตรง การที่ Berkshire เลือก Google มันเหมือนการประกาศว่าในสายตาของนักลงทุนเน้นคุณค่าระดับโลกแล้วเนี่ย โมเดลธุรกิจของ Google ที่มีทั้ง Search YouTube Android มันเป็นระบบนิเวศที่ยั่งยืนและแข็งแกร่งกว่า
แล้วทางฝั่ง Microsoft กับ Amazon ที่แข่งกันในตลาดคลาวด์ล่ะคะ
การลงทุนนี้เป็นการตอกย้ำว่าสงคราม AI และ Cloud คือสมรภูมิหลักของทศวรรษนี้ แต่การที่ Berkshire เลือก Alphabet มันทำให้ Google Cloud ดูมีภาษีดีขึ้นในสายตานักลงทุนทันทีเลย
เหมือนการให้ตราประทับรับรองคุณภาพ
ใช่เลยครับ ว่า Google มีศักยภาพพอที่จะเป็นผู้เล่นคนสำคัญในตลาดนี้ได้ในระยะยาวทำให้ Microsoft และ Amazon ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อพิสูจน์ความได้เปรียบของตัวเอง
ถ้าอย่างนั้นในภาพรวมของตลาดทั้งหมด การที่นักลงทุนที่อนุรักษ์นิยมที่สุดในโลก ยอมรับหุ้นเทคโนโลยียักษ์ใหญ่แบบนี้ มันบอกอะไรเราคะ
มันเป็นการยืนยันสถานะของกลุ่มหุ้นที่เรียกว่า Magnificent Seven ครับ วันนี้ไม่ใช่แค่กระแสฟองสบู่ แต่บริษัทเหล่านี้คือผู้ชนะในยุคเศรษฐกิจใหม่ที่มีพื้นฐานแข็งแกร่งจริงๆ
อือหือ
พวกเขามีกระแสเงินสดมหาศาล มีความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืน และกำลังจะกลายเป็นหุ้นพื้นฐานที่ต้องมีในพอร์ตของนักลงทุนสถาบันทั่วโลก การเคลื่อนไหวของบัฟเฟตต์ครั้งนี้มันเหมือนเป็นการปิดฉากข้อถกเถียงเลยครับ ว่าหุ้น tech เป็นหุ้นเติบโตหรือหุ้นคุณค่ากันแน่
แล้วคำตอบคือ
คำตอบในวันนี้คือมันเป็นได้ทั้งสองอย่างครับ
งั้นถ้าจะสรุปภาพทั้งหมดที่คุยกันมานะคะ 1 คือปรมาจารย์ด้านการลงทุนแบบเน้นคุณค่า ได้ยอมรับและโอบรับบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอย่างเต็มตัวแล้ว 2. นี่คือการแสดงความเชื่อมั่นอย่างสูงต่ออนาคตของ Alphabet โดยเฉพาะสงคราม AI และ Cloud และ 3 นี่คือการส่งสัญญาณเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของ Berkshire Hathaway เข้าสู่ยุคของผู้นำรุ่นต่อไป
ครบถ้วนเลยครับ และจากนี้ไปสิ่งที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดก็คือ Alphabet จะทำตามความคาดหวังได้หรือไม่ ประเด็นแรกที่สำคัญที่สุดคือการสร้างรายได้จาก AI
จะเปลี่ยนเทคโนโลยีสุดล้ำอย่างโมเดล Gemini ให้กลายเป็นเงินได้ยังไง
ใช่ครับ จะเก็บเงินจากผู้ใช้ Search หรือจะหารายได้จากช่องทางใหม่
และอีกเสาหลักอย่างธุรกิจคลาวด์ก็สำคัญไม่แพ้กันใช่ไหมคะ
ๆ สำคัญมากครับ Google Cloud ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ายังเติบโตอย่างแข็งแกร่ง และทำกำไรได้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อลดการพึ่งพิงรายได้จากธุรกิจโฆษณาเพียงอย่างเดียว แต่ในขณะเดียวกันความเสี่ยงใหญ่ที่ยังคงอยู่ก็คือเรื่องกฎระเบียบ
อ๋อ เรื่องการผูกขาดตลาด
ครับ เรื่องนี้ยังเป็นเมฆดำที่ลอยอยู่เหนือบริษัทเสมอ และสุดท้ายที่นักลงทุนสายคุณค่าอย่าง Berkshire จะจับตาดูไม่กระพริบก็คือ การจัดสรรเงินทุน Alphabet จะยังคงใช้เงินสดมหาศาลซื้อหุ้นคืนเพื่อสร้างผลตอบแทนให้ผู้ถือหุ้นต่อไปหรือไม่
เป็นการเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนภูมิทัศน์ การลงทุนจริง ๆ ค่ะ แล้วมันก็มีแง่มุมสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ มีนักวิเคราะห์บางคนเปรียบเทียบว่าจริง ๆ แล้ว Alphabet ก็คือ Berkshire Hathaway แห่งวงการเทคโนโลยี
อืม น่าสนใจครับ
คือเป็นกลุ่มบริษัทโฮลดิ้งขนาดใหญ่ที่เติบโตจากการมีธุรกิจหลักที่แข็งแกร่ง แล้วก็เข้าซื้อกิจการดีๆ อย่าง YouTube หรือ Android เข้ามาต่อยอด เหมือนที่ Berkshire ทำมาตลอด การที่ Berkshire ตัวจริงเข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ใน Alphabet วันนี้ มันเหมือนการที่บริษัทต้นแบบกำลังเข้ามาลงทุนในกระจกเงาของตัวเองในเวอร์ชันเทคโนโลยีหรือเปล่า นี่คือภาพสะท้อนที่น่าขบคิดอย่างยิ่งเลยค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหนพูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ